ร้อนแรงกว่าแดดเมืองไทย เจ้าหนูบูกาโย่ ซาก้า ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับบูกาโย่ ซาก้านะครับหลังจากที่ติดทีมชาติอังกฤษนัดเจอยูเครนนะครับเรามาดูสถิติของบูกาโย่ ซาก้ากันนะครับผมลงเล่นทั้งหมด 90 นาทีนะครับสามบอลทั้งหมด 56 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำถึง 77% เป็น 30 ครั้งนะครับนะดวลภาคพื้นดินนะครับ 10 ครั้งชนะทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ key pass 3 ครั้งสร้างโอกาสครั้งใหญ่ 2 ครั้งนะครับเรียกฟาวล์ได้ 4 ครั้ง และโอกาสยิง 3 ครั้งเข้ากรอบ 1 นะครับเป็นประตู 1 แล้วก็เป็นแอสซิสต์1นะครับได้ Man of the Match ประจำนัดนี้ไปเลยนะครับสำหรับบูกาโย่ ซาก้าต้องยอมรับจริงๆนะครับว่านักเตะคนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงจริงนะครับเนี่ยแรงยิ่งกว่าแดดเมืองไทยนะปัจจุบันอีกนะครับผม